ไปรถจะได้
เริ่มจาก71นะครับ 6622 600
คือ ไปเข้าชั้นใหม่พ่อแม่ยังไม่รู้บางคนก็ยังไม่รู้ว่าจะไปยังเส้นไหนยังไงคือ
ในช่วงเปิดเทอมนะครับก็รถจราจรอาจจะเยอะหน่อยนึงครับผมแต่ก็ได้รับการดูแลจาก คุณตำรวจนะครับผมก็สะดวกขึ้นมาหน่อยครับผมก็ขอบคุณท่านผู้กำกับครับที่มาช่วยดูแลความปลอดภัยของเด็กๆและก็การจราจรครับผมขอบคุณครับผมครับ
ก็ขอบคุณที่ดูแลนักเรียนสุรานารีแล้วก็ นักเรียนแถวๆนี้ทุกคนนะคะ
มีโครงการ รถรางเพื่อน้องผู้ปกครองที่ไม่สะดวกที่จะมาส่งหน้าโรงเรียนแล้วก็เพื่อเป็นการไม่ให้รถมาหน้าโรงเรียนเป็นจำนวนมากก็สามารถ ส่งน้องๆที่หน้าที่ลานจอดรถหน้าเดอะมอลล์นะครับแล้วก็ขึ้นรถรางมาจะมีรถเจ้าที่ตำรวจจราจรไปนำให้มาส่งถึงหน้าโรงเรียนนะครับขากลับเช่นเดียวกันครับประมาณ 16 นาฬิกา ก็จะมีรถรางนะโดยประมาณ4 คัน 5 คันแล้วแต่ทาง เดอะมอลล์จะจัดมานะครับเราก็จะไปส่งผู้ปกครองไปรอรับที่เดิมครับที่หน้าเดอะมอลล์นอกจากนั้นแล้วก็มีจัดอาสาจราจรนะฮะ มีการโบกธงนะ สำหรับให้นักเรียนห้ามรถนะฮะในกรณีข้ามทางม้าลายเป็นนโยบายของท่านผู้จัดการ นะตำรวจภูธรภาค 3ครับพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมทำกันมาต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเปิดเทอม ปิดเทอม ทางร่วมทางแยกจราจรเนี่ยก็จะมีธงของ เจ้าที่ตำรวจ วางไว้ให้นะเพื่อความปลอดภัยในการข้ามถนนทางม้าลายครับผม